ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ งานที่เหมามาแล้วก็เป็นแบบตัวโชว์ในตู้นะคะ ถ้าหยิบตัวไหนแล้วใครสนใจนะคะ ก็สามารถแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยนะคะ นี่ งานขาตั้งค่ะโหลูกค้าสีเขียวมีใครเล่นโทนเขียวไหมเนี่ยนะคะ นี่อันนี้โครงถัก เอ็ม เอส เอ็กซ์ หายากมากตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะคะโครงถัก อันนี้เป็นพวกอะไรไม่รู้นะคะ นี่บังสเตอร์ค่ะโหงานดีมากเลยนะ แต่แบบว่าไปเหมาร้านที่แบบเขาเก่าเก็บแล้วลูกค้าแต่แบบมีแต่งานดีๆดู อุดน้ำมันเครื่องตัวนี้ว่าไง สวยมากนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกยกโช้คมีโอฟิโนพวกรถสายออโต้นะคะ แกนแกนดูดิ นี่ มีอะไรอีก อุ้ยลูกค้าขาตั้ง โอ้โหโคตรเทพเลยครับตัวนี้นะนะคะ สุดจัดประหลัดบอก อันนี้เป็นเป๊กล้อค่ะ หัวเป๊กล้อคู่นี้เขียนสามร้อยเก้าสิบนะคะ เดี๋ยววันนี้ใครเอาของอะไรเนี่ย มุทะลุ ราคาเบาๆจัดมาฝากระปุก ซี เอ็น ซี ค่ะ อุ้ยอันนี้แบบของแบบ rare item ทั้งนั้นเลยทุกคน ท้ายสั้น ซี เอ็น ซี มันเอ็กค่ะนะคะ ใครเล่นแบบบังสเตอร์ดูดิ นี่ อุ้ยอันนี้เป็นฝาโซลาลินนะเนี่ยลูกค้าคือแบบเยอะมากดู งานมินิไบค์คือเยอะมากค่ะ แล้วงานสวยด้วยนะ นี่โหโคตรเยอะเลยทุกคน
ตุกน้ำมันแบบงานนี้เลยอะ
ใช่แบบเทพอะ
งานเนียนเลย
นี่ค่ะตั้งค่ะ
นี่ครับใครชอบของเทพๆเนี่ย โอ้
นี่คันเกียร์ก็มีนะ อุ้ยตรงนี้ลูกค้าใครจะมานะคะ มาลื้อได้เลยนี่ นี่สวยมากนะคะอ้าวโอเค ถ้าเห็นตัวไหนถูกใจผ่านผ่านตานะลูกค้า สามารถจิ้มที่ไอ้ไม่ใช่ทักหาแอดมินได้เลยนะนะคะ